สมบูรณ์ สมบูรณ์สองคนเนาะ นะ ก้มนะ เดี๋ยวไฟ
สาวน้อย สาวน้อย
สนิท
เออ สาวน้อย
เนาะย้ายเขียนชื่อได้
นะคะ ก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่ต้องฉีดทุกปี เนื่องจากว่าสายพันธุ์ในแต่ละปีเนี่ยอาจจะเป็นสายพันธุ์ต่างชนิดกันเนาะหลังฉีดวัคซีนให้นั่งรอสังเกตอาการอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อสังเกตอาการปกติถ้าอาการแพ้เนี่ยแพ้รุนแรงจะเกิดในครึ่งชั่วโมงแรก ถ้าคนไข้นั่งข้างนอกฉีดแล้วมีอาการเหงื่อออกมากนะคะ คันตามตัวใจสั่นหายใจแน่นอึดอัดให้รีบเข้ามาแล้วก็แจ้งห้องเบอร์สามมีคุณหมออยู่อีกท่านหนึ่งนะคะ หลังฉีดกดแน่นๆประมาณ ห้า นาที แต่ว่าท่านไหนถ้ากินยาสลายลิ่มเลือด พวกแอสไพรินวาฟารินให้กดนานกว่านั้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเพราะผมใช้บริการเมื่อก่อนเจ็บกว่าอีก เมื่อก่อนเจ็บกว่าอีกนิ่มนิ่ม มีของโรงพยาบาลคน คนหนึ่ง โอ้โหสุดยอด
โอ้ย
โอ้ยดิโอ้ยเจ็บก็
ไม่กดไว้นะคะ
อุ้ยเลย
ขอบคุณครับ
สวยงามพี่มาสวัสดีครับผม
ต้องเล่นเวทแน่ๆเลยเนี่ย นิดนึงนะคะ วางแขนอย่างนี้ก็ได้ค่ะกล้ามเนื้อ
เอา
แสบนิดนึงนะคะทีนี้ เราว่าแสบกัน
มีอาการ
ค่ะ
มีไข้ไหม
เอ่อบางคนมีบางท่านมีไข้ค่ะแต่ส่วนใหญ่จะ
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เดี๋ยวจะตกแม่เล็กมาหน่อย
ดีที่ได้ฉีดนะ
ที่เขาจัดสรรให้เพิ่ม หนึ่งร้อยค่ะฉีดไปแล้วสี่ร้อย
ครับถ้ารวมรวมทั้งหมดที่ตาม
อันนี้ละ ขอขออนุญาตค่ะคุณยายเอา
กระเทียม ครับ